สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตกันนะครับผมมาดูว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าน่าเล่นบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงที่เป็นแบบการล็อกอิน 7 วันครับผมก็จะเป็นฝั่งซ้ายได้รับฟรีถ้าใครอยากได้ฝั่งขวาก็ต้องซื้อ 11.99 เหรียญนะครับผมก็คือ 12 เหรียญนั่นเองเนาะก็ตกอยู่ที่ประมาณ360 ประมาณนี้นะครับผม375 ประมาณนี้แหละก็ ถามว่าแพงไหมผมมองว่าแพงอยู่นะเราเอาไปซื้อแพ็คอื่นจะคุ้มกว่าครับเดี๋ยวแพ็คไหนคุ้มเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องเติมนะครับผมมันไม่คุ้มสักเท่าไหร่เลย ส่วนร้านค้าของการเติมมันจะมีทั้งหมดอยู่ 5 อันนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นอันตัวของร้านค้าร้านนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อได้เพชรเยอะมีได้ที่ตีบอสเยอะได้ถังด้วยนะครับผมมีแก้วมีถังแล้วก็มีไอตัวของกล่องสุ่มเอาเพชรแต่ว่ากล่องสุ่มเพชรมันจะเป็นราคา 3 เหรียญคุ้มที่สุดเลยสำหรับกิจกรรมสัปดาห์นี้ผมยกให้เป็นตัวไอของแพ็คนี้เลยอันที่2นะครับผมที่ได้ถัง 5 ถังได้กล่องตีบอส2กล่องด้วยนะครับผมกล่องสุ่มนะมีโอกาสได้เยอะแล้วก็ได้ที่ตีบอส30มีดอกกุหลาบสีแดงด้วยนะครับผมเอาไว้และของรางวัลเพราะว่าไอของอันอื่นๆนะเนี่ยสมมุติ9เหรียญเหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับผมนี่30กับกล่อง2กล่องครับผมกล่องสุ่มตีบอสแต่ว่าไอตรงแพ็คเนี้ย นี่มันจะแถมกล่องที่เป็นหีบกุหลาบแดงมาด้วยนะครับผมก็จะคุ้มมากๆเลยมีแพ็คลุ้นตัวละครระดับเอเดด้วยนะครับผม 15% ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวแบบพวกอุซบนิวเวอร์พวกตัวละครที่เป็นแบบคัดปกติทั่วไปนะครับผมที่ผ่านไปนานแล้วอ่ะส่วนตัวใหม่ๆหรือสายพิเศษอ่ะจะไม่มีในนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับแพ็คเติมผมแนะนำเป็นแพ็คนี้เลยคุ้มค่าที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการใช้จ่ายเพชรครับผมสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยสูงสุด 650,000 650,000 แต่ว่าของรางวัลก็สู้กิจกรรมตอนที่มันแจกไม่ได้นะที่เราใช้ 600,000 กันอะได้อาวุธอย่างดีได้ของแบบแต้มกงแต้มกิวอย่างเงี้ยอย่างเยอะครับผมแต่ว่ารอบนี้ก็เหมือนจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะเน้นไปที่แพ็คคัมภีร์แพ็คเขียวอย่างนี้นี่หว่าก็ผมมองว่าไม่คุ้มครับทุกคน แต่ว่าสัปดาห์นี้ยังไงเราก็ต้องใช้กันอยู่แล้วโหได้ถังกลับมาแค่ 8 ถังแต่ผมมองว่าสัปดาห์นี้ยังไงเราก็ต้องใช้เพชรกันอยู่แล้วเนาะก็ ต้องจัดครับทุกคนยังไงก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วกันอย่าพยายามอย่าใช้แบบไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่าแบบใช้มั่วซั่วนะครับสมมุติเราหาได้แค่ 80,000 จริงๆเราก็ใช้ไปแค่ 60,000 พอนะครับผมแล้วก็แบบสมมติเฮ้ยหาไม่ได้จริงๆมีเพชรอยู่ประมาณ 50,000 จะหมดกิจกรรมแล้วก็ใช้แค่ 30,000 พอนะครับผมอีก 20,000 ก็เหลือไว้กิจกรรมถัดไปด้วยเราจะได้แบบมีเพชรเอาไว้หมุนแล้วก็แบบสัปดาห์ต่อไปอ่ะมันไม่มีตีบอสอยู่แล้วนะครับทุกคนสัปดาห์นี้ก็พยายามที่จะสะสมดวงเพชรไว้สัก 20,000 หรือ 30,000 ก็ได้ไว้ทำกิจกรรมใหม่ๆเวลาที่มันมีร้าน flash sale เข้ามามีร้านค้าอะไรดีๆเข้ามาอย่างนี้เราจะได้ไม่พลาดเนาะ มาดู One Piece Box Set ครับ One Piece Box Set นี้ส่วนมากมันจะเป็นของที่เป็นแบบข้างบนอ่ะเดิมๆเลยส่วนข้างล่างก็จะ refresh ตามกิจกรรมของรายสัปดาห์เนาะเราเลื่อนมาข้างล่างกันเลยนะครับข้างล่างนี้ดอกกุหลาบ100กับขาย500เพชรอันนี้ผมมองว่ายังไม่ดีนะเพราะว่าเราต้องเสีย 5,000 เพชรถึงจะได้มา 1,000 ดอกก็ไม่คุ้มครับข้ามไปเลยส่วนไอ ที่มันเขียนแปลไทยว่าเป็นเครื่องหมายนี้ก็คือเป็น ของเอาไว้สำหรับตีบอสของสำหรับตีบอสเนี้ยก็ 1,000 เพชรเราได้มา2ได้ตีบอส2ครั้งอ่ะก็จะเป็นเพชรอยู่ที่500เพชรคือเราจะเสียไป500เพชรแต่ว่าการสุ่มตีบอสอ่ะเราจะได้พวกของรางวัลกลับมาด้วยถามว่าคุ้มไหมอันนี้ผมมองว่าคุ้มครับจัดไปเลย 10,000 เพชรครับผมส่วนกล่องข้างล่าง อันนี้จะมาคล้ายๆกับรูปแบบตามกิจกรรมที่มันแจกนะแต่ว่าไม่คุ้มครับเป็นไปได้ผมไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่าผมมองยังไงอ่ะคนซื้อประมาณ 1,000 คนน่ะน่าจะได้ทุนอยู่ที่แค่1คนเองนะอันนี้ก็คิดว่าเฉลี่ยแล้วนะครับผมโอกาสที่จะได้อ่ะน่าจะไม่เยอะนะผมว่าเพราะว่าแบบ การเปิดกล่องตีบอสนี่มายาวนานแล้วไม่เคยจะคุ้มค่าเลยครับผมส่วนตัวผมเปิดเป็น100กล่องเกือบ1,000กล่องอ่ะ30 20อย่างนี้แหละส่วนมากก็20แม่งแบบ พูดแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีทุกคนเปิดยังไงก็20 30อะครับตั้งแต่เล่นมา 2,000 หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เลยก็มาถึงร้านค้า shop diamond ครับ shop diamond เดี๋ยวลองดูข้างล่างครับผม นี่ จะมีที่ตีบอสขายในราคา500เพชรเราก็ได้กลับคืนมาอีกครึ่งหนึ่งครับผมจะเป็นเหมือนกับไอตัว 1,000 เพชรกับไอตัวได้กลับมา40 ครั้งอ่ะเหมือนกันครับอันนี้ก็แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเราได้แบบของจากการตีบอสด้วยเนาะ shop ฮีโร่โซครับอันนี้ก็ปกติมันจะ250ได้1ถังแต่ว่ามันก็เพิ่มเป็น2ถังแต่ว่าที่แรกเป็น500ก็เหมือนเดิมแหละทุกคนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนของรางวัลแต่ว่าเพิ่มไปตัวของสินค้าในการแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างครับข้างล่างนี้มันจะมีที่ตีบอสให้เราแล้วก็มีดอกกุหลาบแดงด้วยที่ตีบอสเชื่อไหมว่าซื้อได้แค่5อันครับเกินไปปกติมันจะขาย 1,000 แต้มอ่ะได้40อันเลยนะแต่ว่าลดเหลือ30เคยซื้อได้ตั้ง20ครั้งลดมา10ตอนนี้ลดมาเหลือ5แล้วครับผมดูปั๊บ เนี่ย คือซื้อ5อันหมดแล้วครับเกินไป แต่ว่าดอกกุหลาบนี้ก็ได้10อยู่นะครับผมได้มา 2,000 แต้มอยู่ที่เหลือก็คอยไล่หมุนวนเวียนหากันเอาเองเนาะก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ตามเก็บ10ดาวเก็บ6ดาวให้หมดนะครับสำหรับร้านค้านี้เนาะไปกันต่อครับนี่ร้านค้าดอกกุหลาบครับผมร้านค้าดอกกุหลาบนี้มันมีของดีมากเลยนะก็คือ 20,000 แต้มครับอันนี้ผมแนะนำเลยว่าต้องซื้อครับใครที่เก็บได้ถึง 20,000 อ่ะแต่ผมคาดว่าน่าจะได้แค่กล่องเดียวนะทุกคนเพราะว่าถ้าได้หลายกล่องนี้ก็โหมีลุ้นเลยก็ซื้อกล่องดอกกุหลาบไปก่อนก็ได้เราค่อยไปตีบอสไปหมุนไปสุ่มอะไรเพิ่มค่อยมาแลกเป็นตัวละครนะครับผมตัวละครก็หลักๆหนวดขาวหนวดดำนะครับผมไตเหี่ยวมีฮอกหรือว่าจะเป็นตัวของโรบินเอามาไว้ support เพราะว่าเดี๋ยวทาฟาก้ารอเข้าอ่ะตัวโรบินก็จะจำเป็นมากๆแล้วนะครับผมเพราะว่าสามารถบล็อกหรือแบบต้านทาน damage โดฟาได้นะครับผมก็จะถือว่าแบบดีมากๆเลย แต่ว่าก็อย่างที่ว่าครับทุกคนแลกได้แค่ตัวเดียวเนาะมาดูการสุ่มถังครับการสุ่มถังก็ให้เป็นดอกกุหลาบบ้างให้เป็นที่ตีบอสก็ดีหน่อยครับ60แพ็คเขียว80ก็แพ็คส้มครับนี่เฮ้ย150ได้ตัวของ หนวดขาวบวกกับกล่อง10ดาวเฮ้ยทุกคนดีนะผมมองว่าแบบ หีบ10ดาวตอนนี้ของผมก็ขาดเหมือนกันไม่สามารถอัพตัวละครได้พอมาถึง4รอบเฮ้ยเราได้4ตัวก็น่าที่จะสุ่มหาอยู่ครับแล้วก็อันนี้ หีบวัสดุเสริมก็สามารถเลือกได้นะครับผมอันนี้มันเขียนว่าเลือกระบุวัสดุได้1ประเภทก็คือเลือกรับได้ไม่ใช่การสุ่มนะครับ แล้วถ้าถามว่าอันไหนคุ้มก็แล้วแต่เราเลยครับผมเราขาดอันไหนถ้าจะให้ผมแนะนำเป็นหินเอาไปอัพไอเหล็กเนี่ยเอาไปอัพเรือของเราให้มันเต็มก่อนครับเพราะว่ามันสำคัญมากเลยเรือสำหรับคนที่เรือยังไม่เต็มนะเอาอันนี้ไปจัดอัพเรือให้เต็มเลยครับผม skill เรือนี้มันให้พลังแฝงพลังติดตัวให้ทีมเรานั้นแบบเก่งขึ้นอย่างเยอะถ้าใครมีแล้วก็อย่างที่ว่าครับขาดอันไหนเอาอันนั้นไม่มีผงอันเนี้ยเอาไปอัพแบบหินก็เอาอันนี้นะครับผมไม่มีแต้มนี้เอาไปอัพไอพลังโจมตีอัพเลือดเลเวล140แล้วครับผมหรือขาดอย่างเงี้ยก็จัดไปเลยครับผมยกเว้นไม้ไม่ต้องแลกครับแล้วก็ เงินเบลีนี่ก็ไม่ต้องเอานะครับผมเพราะว่าเงินเราสามารถเปิดหีบได้เยอะแยะครับผมหรือหินเขียวก็แลกได้นะเพราะว่าหลายคนเล่นไม่ทันกิจตีบอสหินเขียวก็จะขาดหินเขียวนี้นะครับผมก็จัดไปเลยก็ได้ยังถือว่าดีครับขาดอันไหนเราใส่ไปเลยเนาะอันนี้คุ้มครับสุ่มไปเลยแต่ว่าอย่าลืมครับเก็บถังไว้รอทัฟฟาก้ารอด้วยนะสัปดาห์หน้ารอนิวเวอร์เข้านะครับผม สุ่มแก้วครับสุ่มแก้วก็สิ้นสุด400เหมือนเดิมโอ้โหให้แพ็คส้มกลับมา150เลย ดีดีดีครับทุกคนแต่ว่าได้ถังแค่10เอง ประมาณนี้เนาะ lucky spin ครับ lucky นี้หมุนได้ถังกลับมาที่30ถังครับโดนลดอีกแล้วจาก45มั้งตอนแรกเหลือ40เหลือ35ตอนนี้เหลือ30อนาคตก็ผมคาดว่าน่าจะเหลือ20ครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีกิจกรรมตีบอสก็ถือว่าดีอยู่เนาะ Super Lucky Spin ครับอันนี้ก็ปกติเหมือนเดิมเลยครับผม25 50 100อันนี้ผมแนะนำว่าให้สุ่มถึง200ก็พอเฮ้ยแต่ว่า400มีหีบ10ดาวมาด้วยนี่หว่าก็ต้องจัดแล้วครับผมใครมีก็จัดไปเลย400ครั้งเลยนะครับผมเฮ้ยกิจนี้เหมือนจะให้ตัวละคร10ดาวมาเยอะมากเลยเนาะดีเลยจะได้ดองรอทัฟฟาก้ารอครับทุกคนอันนี้เป็นการเติมเงินครับหรือสะสมแต้ม VP รายวันได้วันละ50ส่วนอันนี้จะเป็นการอัญเชิญตัวละคร5ดาวหรือได้รับตัวละคร5ดาวแหละไม่ว่าจะเป็นการผสมการ เปิดมาหรือการอะไรต่างๆนะครับผมเราก็สามารถได้ของรางวัลอย่างละ2ตัวครับสายพิเศษและก็สายปกติอย่างละ3มีครบก็จะได้แพ็คเขียวกับแพ็คส้มเนาะ Arena Challenge ครับก็อย่าลืมเก็บแต้มครับชนะได้2แต้มแพ้ได้1แต้มเนาะ ช็อปหินะ ช็อปนี้โอ้โหทุกคนดูมันขึ้นราคาดิครับผมปกติสายพิเศษจะ8แต้มสายปกติจะ5แต้มแม่งขึ้นเป็น10กับ15โอ้ยอะไรครับเนี่ยขึ้นทุกอย่างครับเฮ้ยอันนี้อะไรวะ15แต้มได้1กล่องโอ้โหใครจะซื้อแล้วเนี่ยแม่ผมมองว่าไม่คุ้มนะทุกคนอย่ามาคิดที่จะเสี่ยงนะผมบอกได้เลยว่า เอาง่ายๆครับ15แต้มได้3กล่องผมยังมองว่าไม่คุ้มเลยถ้าได้5กล่องก็ ผมยังไม่กล้าเสี่ยงนะไม่รู้ว่าจะสุ่มไปแล้วจะได้อะไรไงให้กล่องนี้กล่องอะไรหน่วยงานรัฐบาลโลก จะออกปะเนี่ยคือแบบต้องโชคดีออกกล่องเหล่านี้แล้วก็ต้องไปโชคดีแต่เปิดของที่จะได้ของดีในกล่องอีกก็คือต้องแบบ ดวงดีแบบสุดๆนะครับผมดีแล้วต้องดีอีกอ่ะแต่เพราะว่าไม่คุ้มครับผมอย่าได้แบบ อย่าลองวิชากับเกม Epic นี้เชียวนะคือแบบโอ้โหโคตรจะเกลือเลย ของส่วนอาวุธเทพครับ800ตัวละคร101อ่ะตัวละครนี้พอแลกได้ครับผมหนวดขาวหรือหนวดดำก็ได้เนาะส่วนตัวผมแนะนำว่าแลกคัมภีร์ไว้นะครับผมสำหรับคนที่เป็นแบบตัวละครยังไม่เยอะหรือว่าแบบอยากเน้นตัวดีๆสักตัวหนึ่งหรือแบบทีม full แล้วอ่ะเก็บหีบคัมภีร์ไว้ก็ได้เพราะว่าในอนาคตอ่ะตัวละครที่จะเข้าทุกตัวมันจะทยอยเข้าในคัมภีร์นี้พอมันอัพลงคัมภีร์ปุ๊บเราก็สามารถเลือกมาได้ครับสมมุติว่ามี20อันอ่ะเราเลือกมาแม่งสัก20ตัวเลยก็ได้15ดาวมาเพิ่มอีก1ตัวนะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะยังไงก็คัมภีร์เนี้ยก็สามารถที่จะดองไว้รอตัวละครใหม่ๆเข้ามาได้นะครับผมมันก็จะดีอยู่ดีกว่าไอตัวของแพ็กสุ่มเนี้ยแพ็กสุ่มนี้คือถ้าตัวใหม่เข้าอ่ะ ถ้าตัวใหม่เข้ามาปุ๊บอ่ะถามว่าตัวใหม่มันเข้าในแพ็คนี้เลยไหมเข้าเลยครับแต่โอกาสออกแม่งแทบไม่มีครับทุกคนต้องบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดีอ่ะไม่ถึง 5% มั้งผมว่าแม่งออกยากเกินผมเปิดไปแบบ 1,000 แพ็คสีทองเนี่ย เชื่อไหมว่าหนวดดำไม่ออกครับทุกคนตอนหนวดดำเข้าใหม่ๆผมเปิดไปเลย 1,000 เศษอ่ะตู้มหนึ่งเรียบร้อยครับหนวดดำไม่มาสักตัวเกินไปเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆครับอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ตาเหี่ยวมีฮอกแล้วเดี๋ยวแบบ สักพักนึงอ่ะน่าจะไม่เกิน2สัปดาห์ก็จะเป็นหนวดขาวนะครับที่จะเข้ามาในนี้เนาะรอกันอีกนิดนึงครับตัวละครดีๆเข้ามาเยอะแน่นอนส่วนร้านไอ้ส่วนแบบ ตีบอสครับนี่ได้หีบเงินอีกแล้วเว้ยมาได้เวลาเก็บหีบเงินส่วนเฮ้ยเพชรโดนลดเหลือ250ตอนแรก288เนาะเพิ่มเป็น300ให้เราแล้วก็มาลดเหลือ250อีหยังวะลดไปลดมาเพิ่มขึ้นเพิ่มลง กล่องอะไรเอ่ยหีบบอสนำโชคเนี่ย มันจะนำโชคจริงหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันให้แค่หีบเดียววันนี้เกินไปให้มันจะได้เหรอหีบเดียวผมขอแบบ ตีบอสเราสักหีบมาเปิดให้ทุกคนดูหน่อยครับ เอ้ย ไม่เอาแก้วดิเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย หีบหนึ่งพอทุกคนเราจะมาลุ้นกันหีบเดียวพอครับ มาเฮ้ยส่วนการเติมเงินเฮ้ย เอาว่ะผมว่าเติมวันละเหรียญนี้คุ้มนะเพราะว่าเราได้3กล่องได้ถังด้วย1เหรียญน่ะได้10ถังบวกกับ เฮ้ย2เป็น5 5อย่างน้อย 1,000 เพชรบวกกับ 1,200 เฉลี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 1,500 2,000 วันละนะแต่ว่ามันได้แบบแค่วันละครั้งนะครับไอตัวของเนี้ย1วันอ่ะ1เหรียญได้ประมาณ 2,000 เพชรบวกกับ10ถังชัวร์ๆแล้วก็ได้ไปตีบอสสุ่มถังสุ่มของอีกครับเฮ้ยคุ้มนะสำหรับคนที่เป็นแบบเติมได้นะครับผมที่ไม่ซีเรียสว่าเฮ้ยแค่ราคา29 บาทอย่างนี้ก็จัดไปเลยครับผมแนะนำอยู่นะว่าอันนี้คุ้มจริงครับผมแต่ก็หยอดมันไปแค่วันละ29 บาทแล้วกันวันละ1เหรียญนะครับผมก็ซื้อแพ็คเนี้ย นี่วันละ1เหรียญครับทุกคนคุ้มอ่ะเดี๋ยวผมคาดว่าผมน่าจะซื้อแหละสัปดาห์นี้จะได้แบบดองของไว้รอ New World หน่อยรอ New World ไอ้ทัฟก้ารอ New World มาจะได้จัดแบบ15ดาววันเดียวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมได้ไม่ได้ก็ต้องถล่มมาแหละแต่ถังผมเหลือ1,000อ่ะถ้าผมใช้ถังวันนี้หมดแน่นอนว่ารอเข้าผมต้องไม่มีก็ต้องหาเพิ่มครับทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ยอมครับเราต้องสุ่มอยู่แล้วครับผมสัปดาห์ละ4รอบเดี๋ยวคอยมาดูกันว่าสุ่มสัปดาห์นี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับผมมาลองหีบบอสนำโชคกันก่อนมันจะนำโชคจริงหรือเปล่า ผมเดานะก็เดี๋ยวเรามาเดากันดูผมเดานะผมคาดว่าน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นหีบเงินว่ะอันแรกก็ไม่น่าจะดีผมว่าอ่ะตัว arena ละกันผมว่าตัว arena นะครับผมมาลองทายกันเล่นๆว่าผมจะได้อะไรผมว่าต้องตัว arena แหละกล่องเดียวก็รู้เลยจัดไปครับจะบอกนะว่าของดีหรือเปล่าโหหีบเงิน เกินไปอันแรกเลยนะครับเนี่ยหีบ เอามาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยผมมี500เหรียญไว้ได้10ดาวเพิ่มอีก1ตัวก็โอเคครับสำหรับกิจกรรมของสัปดาห์นี้โดยรวมๆแล้วอ่ะผมมองว่ามันก็ดีอยู่เพราะว่ามันให้ของรางวัลมาค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่ขอวงเล็บครับขอวงเล็บว่าสำหรับสายเติมยิ้มเลยนะเพราะว่าเติมแพ็คเหรียญหนึ่งเนี่ยของให้แบบเยอะมากครับผมก็อย่างที่ว่าแหละเกมมันบังคับให้เติมจะได้โหดแบบเร็วขึ้นกว่าคนที่เล่นปกติที่ไม่เติมนะครับผมแต่ก็อย่างว่าครับเติมไปดวงไม่ดีเปิดไม่ได้ก็สู้คนที่เล่นฟรีแล้วแบบเขาอาจจะดวงดีแล้วเปิดได้ตัวก็ได้นะครับผมแต่ก็ของที่มันจะต่างกันก็พวกของพวกการอัดแน่นตัวละครนะครับผมถ้าตีใน arena เนี่ยมันสูสีกันอยู่แล้วเพราะมันลงได้แค่6ตัวเนาะแต่ถ้าเป็นในระบบใหญ่ๆที่เป็นระบบ 3-3 หรือแบบ ระบบท้าชิงอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมไปอ่ะอันนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเกมนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับผมคนที่มาเล่นใหม่คนที่เพิ่งจะลองเล่นอ่ะพยายามอัด15ดาวตัวหลัก damage ไว้1ตัวเพื่อแบกครับแล้วก็ทุกอย่างมันจะง่ายเองแล้วก็การใช้ของต้อง รู้จักประหยัดด้วยนะครับผมใช้ของให้เป็นยังไงก็เก่งเร็วแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ดูแล้วชอบใจผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอลองไปสุ่ม 1,000 ถังก่อนว่ามันจะออกดีหรือเปล่าเนาะคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆมีโค้ดมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ